อ่ะครับตอนนี้ก็ เริ่มดำเนินการเดินท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อเหลืองเรา ใช้สปริงดัดนะครับ
ไกลทำตาม
อ่ะโดยช่างเมย์นะครับ ทากาวยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบก่อนเดี๋ยว
อ่าเอาเอาประกอบก่อน
ประกอบก่อน ทีละขั้นตอน
เราใช้ต่อตรงนะครับก็งอระดัดเอานะครับ ยิงไปจะเดินไปโน่นนะครับลงตรงโน้นอ้อมไปโน่นออกไปโน่นนะครับ พอสังเขปนะครับพอสังเขป ช่างหนูเรานะครับวันนี้ติดเด็กติดกาว ไม่ว่าเห็นเอามือขนาดนี้เลยเหรอ เอาแล้วไงเอาแล้วไงช่างแมวขายแล้วไง
เปิดไว้แล้วนะระวังหกอ่ะ
เอาเอาโทษผิดโทษทีนะพูดผิดนะครับพูดผิดมาช่วยนะครับมาช่วยนะช่วย วันนี้อาสามาช่วยอีกแล้วนะครับ มีทากาวแล้วนะครับ นี่เราก็ใช้กาวนิดนึงนะครับ เราจะเดินท่อน้ำทิ้งก่อนนะครับ เทคนิคของช่างแมวก่อนจะเดินท่อ ท่อทองแดงนะครับ ก็เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ของช่างแมวนั้นส่วนมากจะ จะชอบเดินท่อน้ำทิ้งก่อนให้มันอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะได้ใส่ ง่ายๆนะครับ อ๋อไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ ดูครับนี่นะครับอ่า อ่าให้อยู่ด้านล่าง เดินท่อน้ำทิ้งไปก่อนก็ในรางนะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วพันว่าเทปซะ
ไอ้วะเนี่ยเก็บ
ไปดูช่างแมวดัดงอเก้าสิบนะครับ ตรงโน้นนะครับไปใส่ตรงโน้น เสียบสปริงเข้าไปนะครับ เข่ากดนะครับ โอ้ย อ๋อ แค่เบาๆนะครับ ดัดเก้าสิบตามใจเลยนะครับ อ๋อพีซีเหลืองเราดีจริงๆนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับฝีมือช่างดีนะครับ เป็นเทสเอาน้ำรั่วแล้วท่าน งานเข้า
ไล่อยู่
ไม่ไม่รั่วไม่ไม่รั่วนะครับ
ตอนสโลป
เราทำ slope แล้วนะครับวางแผนไว้ดีนะครับ ลงจุดละหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะครับลดไปนะครับ ตามจุด ลงให้ slope ให้ดูสวยงาม อ่ะก็จับกดเข้าไปนะครับ อ่านี่ครับประมาณนี้นะครับอ่า วางแผนให้ดีนะครับ โอเคคงจะถ่ายให้ดู พอเป็นแนวทางนะครับ อ้าวเอาแล้วไงช่างเมย์ อ่า อ่ามีแตกมีแตกนะครับแสดงว่าท่อไม่ดีนะครับเนี่ย
ไปเลย
ไม่เขาวัดพลังในตัว
โอ้โหช่างเมย์รู้สึก
ตามลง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 
ตามลง
พลังเหลือร้ายนะครับเมื่อกี้
มาถึงนี่
เห็นกันจ่าๆนะครับ
ตรงไหน
แสดงว่าเป็นที่ท่อกรอบนะครับบางที
อ๋อไม่มีสายเหรอ
นี่ครับ
ตามแค่
ตากแดดนะครับโดนแดดนะครับโดนแดด มีบ้างนะครับ อืม ช่างเมย์พลังเยอะนะครับ ยังโสดนะครับคนนี้ยังโสด
มาโฆษณาแล้ว
<laughs> เอาละ
จะมีสาวติด
อ่า
ใครสนใจมา
ไม่ใช่ยังยัง ยังไม่รู้ว่าจะโทรหาใคร
ตัดสั้นไปไหน
อ่า
เอานะเอาเลยเลยเกยไปก่อน
อ่าอ่า อ่ายกยกครับอ่าช่างหนูยกหน่อย
เอาตัดตัดตรงไหน
อ่าเลยไปก่อนเลยเลยไปก่อน
ตัดตัดบนต่อ
อ่า
ตัดออกสักศอกหนึ่ง
ตัดไปหน่อย อ่าอ่าช่างหนูตัดหน่อยครับช่างหนู
หนึ่งเออนั่นแหละ
อ่าอ่าแล้ววะ
เอาเลยเหรอสองหนึ่ง
อ่าอ่าอ่านั่นแหละเอาเลยใส่ต่อตรงเอานะครับ อ่า เราก็ใช้เลื่อยนะครับ อืมนี่นะฮะ ช่างหนูเลื่อยเลื่อยเลื่อยกับมือนะครับนี้เขาไม่ใช่ตัวแสดงแทนเลยครับตัวจริงเลยครับเนี่ย อ่า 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 ครับวัดตัดนะครับ
เอาเลยมั้ย
อ่าเลื่อยเลื่อยเลื่อยเอาท่านเอาเลื่อยมา อ่าส่งเลื่อยครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ โอเคครับพอสังเขปครับ นี่ก็เลื่อยนะครับ
โอ้
ลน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  อยู่ยังนะกาว ระวังระวังนี่ก็เลื่อยนะครับ จะเอาท่อลงตรงนี้นะครับหลบวิดปักเอาตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เดียวไปนี่นะครับออกไปนอกด้านหน้านะครับ มาทางนี้นะครับ ช่างเมย์เอาอีกแล้วครับ กำลังเล็งอยู่นะครับ อ่ากำลังดีนะกำลังดี อ่าดูไว้ดูไว้โอ้โห เดี๋ยวช่างหนูไปไปซ้อมแน่นอนงานนี้ <laughs> บอกสั่งเลยสปริงหนึ่งอัน <laughs> ดัดทั้งวัน
อันนี้ดัดพอน้ำเด้อดัดสายไฟอย่าไปดัดสิดิ
เออ โอ้ยเตือนเตือนเขาไปแล้วลองมาแล้วเฮ้ยก็ลองแล้วบอกว่าอย่าเอาอย่าอย่าท่านี้นะครับ อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับโอเคนะครับดัดท่านี้ อ่าก็จะงอครับ อ่าวัดตัดนะครับ ท่อสายไฟจะไม่ฉากขนาดนี้นะครับ นอกจากสถานการณ์คับขันนะครับช่างแมวเคยลองมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีทางออกจริงๆนะครับ แคบๆจริงๆเอาเอาแน่ครับ
ก็หมดเวลาแล้ว
น้อง
ครับ
ไปเร็วเท่
เอ้ากาวมาทาก่อนนะ
ไทย
อ้าวไปอีกเหรอ
ลงมานี่นะครับเดี๋ยวยึดกล้ามปูลงนะครับ
ลงไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวคุยกันดีๆทากาวทรงกาว
เอา
ไปไงนี่ไง เออ
นี่ดัดให้น้ำไหลนะครับ
ไป จ๋าสวัสดีลูกกินข้าวยังคะ
บาทนั่นนะครับ
พี่แปรลูก
สี่สิบห้าลงนะครับ